คนที่โอหังคนที่ไม่ยอมขอจากอัล l l a ์คนที่ไม่ยอมศรัทธาต่ออัล l l a ์คนที่ไม่ยอมอิบาดะห์ต่ออัล l l a ์คนที่ไม่ยอ,อ,อมยอให้เตาฮีดกับอัล l l a ์ซุบฮานะตะลาโอหังในดุนยาเนี่ยไม่สนใจอัล l l a ์คนพวกนี้อัล l l a h ตรอสว่าอย่างไงไซด์ฮูลูนะจฮันนามะดาคิรีพวกเขาเหล่านี้จะต้องเข้าไปในนรกจันน้ำในสภาพที่ ต่ำต้อยไร้เกียรติในดุนยานี้อาจจะทำตัวโอหังตกกะกโบรแต่พอถึงวันอาคิรอ์เป็นยังไงครับกลับไปสู่วันอาคิร์เนี่ยไม่มีเขาแห่งความตกกะกโบูร์อีกต่อไปไม่เหลืออะไรอีกแล้วนะครับจริงๆแล้วในภาษาไทยเนี่ยมีคำอธิบายที่ค่อนข้างที่จะยาวมากอายัดนี้สำคัญมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้เห็นถึงความสำคัญของการขอดุอา มันมีฮะดิษบางฮะดิษที่บอกว่ามัลลามยัสอัลลอฮยักดับอะไรใครที่ไม่ขอดุอาจากลล l a ์พระองค์จะโกรธเขาทำไมทำไมที่เวลาเราไม่ขอดุอาจาก Allah และต่ละโกรธเราเพราะอะไรครับเวลาที่เราขอดุอาจากพระองค์พระองค์ดีใจพระองค์อยากจะให้เราแต่ถ้าเราไม่ขอดุอาต่อพระองค์พระองค์จะโกรธอะดีษนี้อยู่ในระดับฮัสซันนะครับอัลลอฮฺว่าละ สามารถใช้เป็นการอ้างอิงได้มัลลมยัลลิลลาะ์ยากตอบอะไรพวกเราคิดว่าเพราะอะไรถ้าเราขี้เกียจที่จะขอดุอาจากอัลลอฮ์เนี่ยคือถ้าไม่ขอจอากอัลลอฮ์จะขอจากใครอ่ะเวลาที่มนุษย์ไม่ขอดุอาิจากอัลลอฮ์เนี่ยแต่อยากจะได้อยากจะได้นั่นอยากจะได้นี้ไม่ขอจอากอัลลอฮ์ไปขอจากใครอ่ะอันนี้คือคําถาม ก็ไปขอจากโต๊ะนั้นไปขอจากโต๊ะนี้ไปขอจากไม่รู้นั่นแหละที่阿โกรดเพราะว่าการให้เนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของใครเป็นสิทธิ์ของ Allah อะไรวะจะเป็นไรมันซาลิกเหมือนกับเราดูถูกพระองค์เรากําลังดูถูกพระองค์พระองค์มีที่จะให้ทุกอย่างและพร้อมที่จะให้ทุกอย่างแต่เราไม่เยแสไม่ดูไม่เอาดูแคลนพระองค์ ไม,ไม่สนใจอลัลลอฮ์แต่อละลาเนี่ยเพราะฉะนั้นอายัดน,นี้สําคัญมากนะครับทําอย่างไรให้เราเป็นคนที่คือบางทีมันก็อย่าให้เป็นคนที่เขาเรียกว่าดูถูกอัลลอฮ์ด้วยการไม่ขออุดมันอาจจะมีบางครั้งบางคราวที่เราแบบว่าอาจจะขี้เกียจอาจจะอะไรก็แล้วแต่แต่อย่าให้ถึงขั้นเกินไปจากนั้นขี้เกียจขอดุอาเนี่ยมันก็ไม่ดีแล้วแต่ ไม่ยอมขอดูอาเพราะไปขอจากคนอื่นแทนอันนี้อันตรายมากมากอันนี้ถึงขั้นชิริกไม่ขอจากอัลลอฮ์แต่ไปขอจากสิ่งอื่น